Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
ความเดิมตอนที่แล้ว แบล็กแฮนด์ได้นำกองทัพบุกเข้ามาที่แบล็กเกตและสังหารลูกและเมียของไทเลียน เพื่อสังเวยวิญญาณและเรียกเอลลอร์ดกลับมา แต่รู้สึกว่าวิญญาณเอลลอร์ดจะกลับมาที่ร่างของไทเลียน ตอนนี้เรากำลังสืบหาข้อมูลในอูลุก เพื่อตามล่าแบล็กแฮนด์ที่สาปเราและเอลลอร์ดให้ติดอยู่ในกำแพงแห่งอาดา หอคอยแปลกๆที่เราหลอมและอยู่ในตอนแรกนั้นเรียกว่าบารัตซิม บารัตซิม ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับการสร้างหรือการทำลายซากปรักหักพังที่ลึกลับเหล่านี้ ยกเว้นมันเป็นภาพนิมิตของเจดพูดที่สิงอยู่ในตัวของแรงเจอร์ไทเรียน หอคอยเหล่านี้ช่างดูคุ้นเคย ศัตรูชั่วนิรันดร์คือเวลา ได้ปิดบังจุดประสงค์ของพวกมัน ปิดบังรูปแบบของพวกมัน และสร้างความทรงจำอันไกลโพ้นถึงผู้สร้างพวกมัน จนกว่าจะถึงเวลาที่ต้นกำเนิดของพวกมันจะถูกเปิดเผยเราสามารถจำแนกเสาหินที่ถูกทำลายเหล่านี้ได้เป็นคำเรียกว่าบารัตซิมเท่านั้น หอคอยแห่งแสงดาว มองไม่เห็น พวกมันเป็นเงาของอดีตอันรุนแรงและยาวนานของมอร์ดอร์ ซึ่งสะท้อนถึงความทรงจำของเอริเจียน ดินแดนเอลที่สาบสูญ ที่ที่เราอยู่ตอนนี้เรียกว่าหุบเขายูด้ง หุบเขายูด้งเป็นดินแดนที่รกร้างซึ่งส่วนใหญ่ใช้เป็นเส้นทางสำหรับกองทัพที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำลายมอร์ดอร์ ดินแดนที่ทอดยาวนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวกอนเดเรียนที่ถูกขับไล่ แต่ปัจจุบันอูลุกได้เข้ามายึดครอง กิมมูเดอะสเลเวอร์ที่เราต้องไปสังหารอยู่ที่ The Black Gate โมเรนอนหรืออีกชื่อคือ Black Gate of Mordor เป็นโครงสร้างป้องกันที่น่าเกรงขามซึ่งกั้นระหว่าง Earth Ritui of Mordor หรือภูเขาแอส และเอเฟลดูอาร์หรือภูเขาแห่งเงา ซึ่งป้องกันมอร์ดอร์จากการลุกลานจากกอนโดเรียน กำแพงสร้างด้วยหินและแข็งแรง โครงสร้างอันงดงามนี้สร้างขึ้นในช่วงยุคที่สองโดยกองกำลังของดาร์คลอร์ดซารอน โดยใช้พลังแห่งแหวน ต่อมาหลังจากที่ซอรอนพ่ายแพ้ในสมรภูมิดากอรัส ชาวกอนโดเรียนใช้แรงงานนักโทษเพื่อสร้างหอคอยแห่งฟันหรือ Tower of the Teeth ชื่อหอคอยคือนาโคสและคาคอส ไว้ที่ทั้งสองข้างของกำแพง แรงเจอร์แห่งกอร์ดอนควบคุมดูแลประตูเมืองมันนานกว่า สองพัน ปี แต่จำนวนประชากรของแรงเจอร์ลดลงอย่างมากตั้งแต่เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ตอนนี้ผมอยู่ที่แบ็กเกตแล้ว และจะมาช่วยทาสที่กิมมูเดอะสเลเวอร์จับเอาไว้
If you prove your strength and kill the ranger, you'll get a good promotion and the bit of the best soft skin meat.
ปลดปล่อยทาสและถามข้อมูลจากอูลุก
Well, this doesn't bode well. Don't you see? The prisoner created a distraction.
เอลลอร์ดบอกว่าทาสกำลังล่อให้กัปตันอูลุกออกมา กัปตันคนนี้ชอบลงโทษทาสที่หลบหนี
Why use your human sight to track the Uruk? I see more than any mortal.
จะหากัปตันอูลุกทำไมต้องใช้สายตามนุษย์ ฉันมองได้ดีกว่านั้นมากนะ เอลลอร์ดบอก กด แอล บี เพื่อเข้าสู่โหมดวิญญาณ กดอนาล็อกขวาเพื่อระบุตัวกัปตัน กัปตันอูลุก แม่ทัพอูลุก ซึ่งดูแลกองทัพของซารอน เป็นผู้ดูแลโครงการก่อสร้างและรื้อถอน จัดทำแผนกลยุทธ์สงคราม และดูแลวินัยลูกน้องของพวกมัน ลำดับชั้นของอูลุกแบ่งตามความสามารถในการต่อสู้ ตำแหน่งที่สูงกว่าของกัปตันที่พ่ายแพ้จะแทนที่ด้วยกัปตันที่เอาชนะได้ และรักษาอำนาจโดยการทำลายลูกน้องที่อาจจะลุกขึ้นมาต่อต้านพวกมัน สิ่งนี้จึงทำให้มั่นใจได้ถึงการแข่งขันที่ไม่รู้จักจบในหมู่อูลุก และการได้รับยศกัปตัน หมายความว่าอูลุกตนนั้นเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อันตรายที่สุด และร้ายกาจที่สุดในประเภทเดียวกัน เพื่อวัดสถานะของพวกมัน กัปตันมักจะพกอาวุธและชุดเกราะที่ดีที่สุดที่ขโมยจากศพของศัตรูที่พวกมันได้ฆ่า และแบกรอยแผลเป็นจากการสู้รบที่พวกมันได้ต่อสู้ ตำแหน่ง The Slaver ของกัปตันคนนี้คือ ผู้คุมทาสและแรงงานแห่งมอร์ดอร์ พวกมันคือผู้เปลี่ยนมนุษย์ที่ถูกจับมามาเป็นทาส และส่งอุปกรณ์ของพวกมันไปยังไซต์ก่อสร้างต่างๆ ทั่วมอร์ดอร์ผ่าน Black Road พวกอูลุกตระหนักดีถึงการใช้แรงงานทาสเพื่อสร้างเครื่องจักรสงครามอันยิ่งใหญ่ให้กับ Dark Lord และกำลังมองหาทาสที่มากกว่านี้นอกเหนือจากเขตของมอร์ดอร์ มีข่าวลือถึงความช่วยเหลือที่ได้รับจากบุคคลลึกลับที่มีฉายาว่าเหรียญของคนแคระ
Slay the orc captain. Cut off the head of the snake, and the body will wither.
ฆ่ากัปตันคนนี้เมื่องูไร้หัวตัวมันก็จะตายไปเอง
Archers. I must take out the eyes of the camp.
จัดการธนูก่อนเดี๋ยวมันจะเจอเรา
Cougar found some tracks, so the captain's doubled our defense. I heard the slave begging for mercy,
Good. Whatever's coming our way, we'll be ready for it.
begging you for his life. Cougar's finding one life.
One more run, we'll be out of pole.
It's probably just a couple of spiders. Any slave trying to escape will starve to death on the pole. Don't think you can get away. Punish you myself.
Thought you were fast enough to escape, eh? The weakling man can outrun an Uruk. Wait a minute. See those slaves? They get away, and now they will die, tied to a pole. The same fate awaits you. Fight me blade to blade! Don't let up! Man swine! Another shrock that needs to be put back in its place.
รูนมีดสั้นสีทองตกหลังฆ่ากัปตันได้ ดูเถิดอักขระรูน ช่างตีเหล็กชาวเอลฟ์ได้สร้างงานอันยิ่งใหญ่และละเอียดเพื่อรำลึกถึงชัยชนะของนักรบผู้ล่วงลับ ด้วยเครื่องหมายอันทรงพลังและน่าพิศวงเหล่านี้ ช่างเหล็กใช้งานฝีมืออันลึกลับเพื่อสร้างอักขระของพวกเขาขึ้นมา เพื่อบันทึกชะตากรรมสุดท้ายของศัตรูด้วยสารประกอบโลหะ อิทิดิน และติดไว้กับเกราะ ดาบ และคันธนูอันยิ่งใหญ่ ด้วยวิธีการนี้พวกเอลฟ์จึงสร้างตำนานที่ไม่เหมือนใครสำหรับอาวุธในตำนานของพวกเขา ตำนานนี้จะเติบโตไปพร้อมกับการกระทำอันยิ่งใหญ่ในแต่ละครั้ง พวกอูลุกจะได้รู้จักอาวุธที่ประดับประดาด้วยชื่อของพวกมันในนั้น เหมือนกับที่พวกมันรู้จักดาบแกรมลิงและดาบออกซ์คริส และเกรงกลัวพลังอันยิ่งใหญ่ ชายคนหนึ่งที่ไทเลียนคิดว่าตายตั้งแต่สิบปีที่แล้วปรากฏตัวขึ้น ชื่อของเขาคือฮีกอน ฮีกอนออฟทานอส เป็น ranger ประจำการที่แบล็กเกต ฮีกอนทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ แต่เขากลับตกหลุมรัก เอริน หญิงซึ่งถูกขับไล่ และเขาละทิ้งหน้าที่ซึ่งเขาเสี่ยงต่อการถูกประหารชีวิต และถูกถอดออกจากตำแหน่ง ความรักมีชัย ทั้งสองแต่งงานกัน และฮีกอนอาศัยอยู่ท่ามกลางผู้ถูกขับไล่พวกที่เกรงกลัวและเกลียดชังเผ่าพันธุ์ของเขา เมื่ออูลุกลุกลานอยู่ดง ทักษะของฮีกอนได้รับการพิสูจน์แล้วว่าประเมินค่าไม่ได้ และผู้ถูกขับไล่ก็ค่อยๆเคารพในตัวเขา แต่เขาไม่สามารถช่วยภรรยาอันเป็นที่รักจากการถูกจับโดยอูลุก และกำลังพยายามอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลือเธอ
So you didn't die ten years ago.
เขาคิดว่าเราจะมาจับเขาใน ฐานะกบฏ
I take it you did not come here to arrest me for treason, Captain?
ตอนนี้ ranger เหลือแค่ ฉันกับแกเท่านั้น
You and I are all that remains of that garrison, Hugo.
Then why did you come here?
งั้นมาทำไม
Looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron.
มองหา ทาสที่กำลังจะ ลุกขึ้นสู้กับแบล็คแฮนด์ถ้าจะหาที่วิ่งหนีมีเยอะ
Molag ran away from him.
พอจะ รู้จักบ้างไหม
You know this man?
Of course.
แน่นอนก็ไอ้ที่โดนมัดอยู่นี่ไง
You're staring at him.
เราถามหาที่อยู่ลูกน้องดาร์กลอร์ด
Where are the servants of the Dark Lord? Do you even know?
Perhaps.
ก็อาจจะ
This is no time to keep secrets.
ไม่ใช่เวลามา ปากหนักนะ
I have been stuck here for weeks.
ฮีแกนใช้เวลาเป็นอาทิตย์ในการช่วยเหลือทาสพวกนี้
Steady.
แนะนำให้เราไปแคมป์ผู้ถูก
Come to the outcast camp.
ขับไล่แล้วเดี๋ยวจะถาม ให้
I shall ask my scouts.
I'll be there.
เราสังเกตเห็นอะไรบางอย่างกำลังแอบมองอยู่
It's just another orc.
No. Someone who wants to be seen. We should tread with caution.
เอลลอร์ดบอกให้เราตามไปแต่ต้องระวัง
Look! The tark! I'm right behind you!
Sort of rodent hides in the shadows.
ทำไมเราต้องตามไอ้ตัวนั้น ดาร์กลอร์ดบอกว่าสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่ง
Something of great power has left its mark on him. I sense it.
And you feel he has answers?
ดาร์กลอร์ดคิดว่าเป็น คำตอบที่เราทั้งคู่กำลังหาอยู่
For both of us.
We should find him then.
It shouldn't be too difficult.
เข้าโหมดวิญญาณและ ตามรอยสัตว์ประหลาดไป
These tracks are not quite human, not quite beast.
Even more reason to investigate.
พวกเขาทั้งคู่ไม่เคยเจอรอยแบบนี้มาก่อน ภารกิจเสริมช่วยทาสสี่คน
Die, worm! All together!
Not even outcasts deserve this fate.
The chain of man seems to always end in shackles.
It would appear the creature is an apt climber.
Game of slaves finally escaped.
I sense it knows more of me than I know of myself.
How could a rodent possibly know of a wraith?
It is somehow connected to me. I feel it.
เอลลอร์ดบอกว่าไอ้ตัวนั้นมันเชื่อมต่อกับเขา และจะทำให้เขารู้เรื่องราวของตัวเองมากขึ้น
Do not hesitate. Run to freedom.
Thanks aplenty, stranger.
Your creature's path is fraught with danger.
รอยที่ไอตัวประหลาดวิ่งไปอันตรายมากขึ้นแล้วนะ
Something just moved over there!
The runt's tracks lead us right into that Caragor cave.
มันไปที่ถ้ำของคารากอ
There! It's on the run!
เราเจอตัวมันแล้ว อันเล่มนี้ที่เราไว้ใช้หลอม tower คนที่นอนตายเหมือนจะเป็นสองคนนี้
What manner of spell is this? A lost heirloom.
จี้นี้เป็นมรดกตกทอดที่หายไป
You remember?
เอลลอร์ดจำได้เพียงภาพแตกๆและหวังว่าเขาจะไม่ได้ทำเหตุการณ์พวกนั้น
Now I wish that I didn't. Your family was perhaps that pain.
ภาพพวกนั้นอาจจะเป็นความเจ็บปวดของเราสองคนที่เชื่อมต่อกัน เขาได้ให้เหตุผล ไทเลียนโมโหที่จี้แผลเก่าถามว่าแกต้องการอะไร คารากอ โดยทั่วไปแล้วคารากอเป็นสัตว์ที่โหดร้ายและน่าขยะแขยง มันเป็นเครื่องจักรสังหาร มีถิ่นกำเนิดในมอร์ดอร์และเป็นสัตว์นักล่าระดับแนวหน้าของอาณาจักรขาอันทรงพลังทำให้พวกมันเคลื่อนที่ในระยะสั้นได้รวดเร็วและปีนเขาได้อย่างยอดเยี่ยม กรามของพวกมันมีพลังมากพอที่จะแทงทะลุกระดูกและชุดเกราะทุกรูปแบบ และหากพวกมันพบนักล่าคู่ปรับเช่นเวิร์กส์มันจะเข้าโจมตีทันที พวกออร์คเริ่มจับและขังสัตว์เหล่านี้เอาไว้ แม้ว่าจะมีความพยายามฝึกให้พวกคารากอเป็นสัตว์ประเภทม้าขี่ ซึ่งคารากอก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าดื้อรั้นและฝึกยาก
Quick! It is escaping!
เร็วเข้ามันกำลังจะหนี
Uruk hunters. They must have tracked the Caragors here.
ภารกิจฆ่าอูรุก เจ็ดตัว อูรุกกำลังล่อคารากอมาที่นี่
Stop moving! Rush him!
Your coward creature lurks around here somewhere.
กอลัม กอลัมเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพช ลืมชื่อตัวเองไปหมดแล้ว เขาคือสมีกอลแห่งฮอบบิท ถูกพลังแห่งแหวนกลืนเกินกว่าจะถอนได้ ตอนที่สมีกอลได้แหวน วงเล็บมักจะเรียกด้วยความรักว่าของล้ำค่าของฉัน ที่มาจากการทรยศหักหลัง และเขานำมันไปยังบ้านใหม่ภายใต้เทือกเขามิสตรี ภายใต้อิทธิพลอันชั่วร้ายของแหวน สมีกอลอาศัยอยู่มาได้หลายศตวรรษ จิตใจของเขาถูกทำลาย และร่างกายของเขาบิดเบี้ยวเป็นโครงกระดูกสีซีด พวกออร์คที่ตกเป็นเหยื่อเขาเรียกเขาว่ากอลัม หลังจากที่เขามีอาการไอที่น่าสยดสยองและหายใจไม่ออก และชื่อสมีกอลก็จางหายไป หลังผ่านมาสี่ศตวรรษ แหวนก็เริ่มกระสับกระส่ายและหาเจ้าของคนใหม่ในฮอบบิท บีโบแบ็กกินส์ แต่กอลัมก็ยังไม่ลืมสิ่งล้ำค่าของเขา เขาได้เดินทางมายังมอร์ดอร์เพื่อค้นหามัน ดึงดูดพลังของผู้สร้างแหวน เขาจะต้องจำได้พรีเซียส เราจะทำให้เขาจำได้ ใช่ใช่ เราจะต้องเอามันคืนมา เราจะต้องมีมัน เงียบได้แล้วพรีเซียส เหมือนมีสองบุคลิกในตัวเดียว
Think you could sneak up on me so easily, eh?
คิดว่าจะหลบไปง่ายๆงั้นเหรอ ไม่อย่าทำร้ายเรา
What does he know of it?
ถามเรื่องจี้ห้อยคอ กอลัมเห็นวิญญาณและเรียกว่าไบรท์มาสเตอร์ เขาบอกว่าเอลลอร์ดจะต้องกลับมาหาเขา แกเห็นฉันเหรอ ของรักของเขานั่นก็คือแหวนบอกเขา และบอกถึงขุมทรัพย์ของเอลลอร์ดด้วย เอลลอร์ดไม่เข้าใจที่เขาพูด กอลัมบอกว่าเขาพูดจริงและสาบานว่าจะรับใช้ท่าน เขาจะพาเอลลอร์ดไปที่สมบัติของตัวเอง เขาไอกอลัม กอลัม
I do not trust him.
ฉันไม่เชื่อมัน
But we need him.
แต่เอล ลอร์ดอยากรู้
Do not wish to know who I am.
ว่าตัวตนเขาเป็นใครกันแน่ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.